สวัสดี สบายดีทุกคน ปั่นข้าวสีข้าวรอบสุดท้ายของปีทุกคน มาลุ้นกันว่าจะได้จักกระสอบนะฮะ ข้าวขาว ป๊าด โตอีหยังมากินนี่ ฮะ มึงต้องผูกเป็ดไก่ซ้างออกมา รอบนี้จะได้กี่กระสอบเนาะ ไผตากลมมาขึ้นนะ คือเฮ็ดเหี้ยแท้บ่ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน จะได้จักสอบ เย้ย พี่น้องละป้องปาย ถ่ายปั่นข้าวอยู่ดีๆ เสือกนะครับ ออกมาขับรถอยู่พี้ ขับรถอยู่ดีๆ แต่หนีเอาเงินมาจ่ายให้ตำรวจ เอาเงินมาจ่ายให้ตำรวจ 10,000 10,000 จะแม่นซาด ตั้งด่านเอาเงิน ส่ำสิรวย ขอให้เงินทั้งเบิดที่ปรับไปนะ ขอให้เข้าหลวงเด้อ เนาะ
ส่วนหนึ่ง
ขอให้เอาเข้าหลวงแหน่เด้อ เงินนะ ที่ปรับไปนะ
ส่วนหนึ่ง เข้ากระเป๋าเก่าส่วน
เอาเข้าเบิดหั้นแหละ แล้วซุมเจ้าก็กินเงินเดือนเอา เงินที่ปรับ
ประชาชน
เออ เงินที่ปรับอันผู้ใช้รถใช้ถนน ก็เอาไปเข้าหลวงซะ ไปรวมไว้ พอได้ใช้ได้จ่ายสร้างสาประเทศชาติ เมื่อยเด้ ประเทศจั่งสิได้เจริญ ไปพี่น้องไปเบิ่งข่าวต่อ แล้วแล้วแหละ ป่านนี้นะเขาแล้วแล้วแหละ เอาเงินมาจ่าย เป็นหยังจัก อ้าว บ่ เออ เฮาก็ผิดหั้นแหล้ว เออ ก็ยอมรับว่าผิด แต่เฮาหมายถึงว่าเงินที่เอาไปน่ะ ขอให้เอาเข้าหลวงแหน่เด้อ ส่ำนี้แหละ เอาเข้าหลวงแหน่ เงินนั่น อย่าไปกินเองได้ มันบ่แม่นแนว มันสิบาป โอ้ย จะแม่นสาดพี่น้องเอ้ย เว้าถึงเงินก็เนาะ เพื่อสิได้มาตั้ง 10,000 วันละ 200 เข้ากระเป๋ายังบ่ได้แล้ว หาเงิน เมื่อยเด้ ได้จักสอบ
77 77 เป็นกี่ล้าน
ขี้ล้านก็สิมานับ
บ่ได้นับ
รอบสุดท้ายของปี ว่าสิป๊าข้าวขาว
จังว่าแล้วฮะ
ถ้ามาได้ข้าวขาว
อ้าว สิลืมลงอยู่บ่วะ
แต่แท้น้อยเดียวเฮาบ่ได้เคิ่งท่งซ้ำ
ฮะ
ไม่เยอะเหมือนเกือบทุกปีนะ
มันเลียนให้
ต้นนี้ได้หลายลื่นบ่
ได้กว่าเขานะบ่
ตัวขาวๆ ว่าได้หลายลื่น
นาน่ะน้อยเดียวกว่านาเติ้นอีก
เออ
มันเสียตรงนาใหญ่นิดเดียวเองอะ ที่ว่าสองสามนาน่ะ ทำงานได้เยอะกว่านี้
เสียให้จักจ่อจะให้พาลง
อืม
ที่ว่าหญ้ามันเยอะกับนา
ให้ต้นนั้น
ตรงฟากน่ะ ฟากห้วยน่ะ
ว่าอยู่ อย่าลืมขาวๆ บ่ลงอยู่เอา
ก็พี่มอสบอกปีนี้คือเหมือนกัน
โอ้ ขาวๆ เดียวกันนะ ขาวๆ เบิด
พอมึงจะเอาหัก 80 นะ
น่า เห็นไหมนะ เอาฮอด 80 เลย
โอ้ย บ่ 80 สิได้อีกบ่เนาะ นาบ่
ไอ้มอสก็ยังว่าสิเอา 80 นาตัวเองน่ะ
เด้ พ่อกับลูก
แล้วแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี่ โอ้
80
เฮ้ย เป็นอะไรตกรถไถน่ะ เจ็บบ่ได้
น่ะ เห็นบ่ ปีแล้วมันบ่งามปานนี้ยังได้ 70
บ่เจ็บแล้วลงถืก ถืกกัน
งามบ่ คือปีกายนี่งาม
ถืกบ่อน บาดนี้เฮาก็สิมาเก็บเฟืองบาดนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด ตะกองเฟือง
ไปกะ 40 สอบ ไม่กิน 50 สอบ
พ่อมากกับอีต้นในโรงวัดเลยเห็น
เฮ็ดนาเบิดปี ไปเสียค่ากี
เฮ็ดนาเป็นน้อยเท่าใหญ่ยังบ่ได้ค่าจ้าง ลูกชายมาเนี่ยเขาได้ขายข้าว โอ้ย
กองเฟืองนี่นะ คักอีหลี
เอาไอ้เฮ็ดจะสิไว้ได้ใส่เฟืองน่ะ
สิไปหยาดข้าวคอกไก่แน่ แล้วก็หยาดข้าวนี้แน่
ลงมา ลงมา ลงมา
ได้ดี ข้าวขาวนะ มันขึ้น เขาเสียไว้จักสอบนี่ เฮ็ดกระปุกนะ
โอ้ย สามสอบ สิถอกสบขาวๆ นี่ แต่เก่า
อุ้ย ปลาตัวผึ่ง
ใหญ่ฮะ
ตามหลังกันบุญบุญ
บ่เหาะอันผึ่งเดือน
เอาไว้จัก เอาไว้จักสามสอบ
เดือนนะเขาเจ้าบอก
บอกไอ้ฮิปบอกเอาไว้จักสามสอบ
เออ สามสอบบ่ เขาไว้เฮ็ดกระปุกนะ
อันนี้ข้าวแดง
สามสอบไปเด้
ข้าวแดงละหวาน
ข้าวแดง
เออ
สอบคือมันปนแล้วขอเราไปเอา
บ่ว่าขาวๆ นะอ้าย แล้วว่าเสียไว้จักสอบ เฮาว่าห้วย คันอยากได้ก็เอาไว้จักสามสอบ
เออ เอาไว้สามสอบ เขียนไว้นะแม่ ข้าวแดงนี่ไปเทโลดแหล้ว
อันเขียนเรียบร้อยอยู่แต่ขาวๆ บ่ได้
แม่บักเติ้นเสียไว้เฮ็ดข้าวปุก
เขาจะไปใส่หน้าใด
จักแหล้วเฮ้ย
ไม่ได้เอาไว้ ที่ว่าบ่าวว่าไม่ได้ให้เอาเก็บไว้นะ ข้าวแดงก็เลยแยกไว้ต่างหาก
เออ เขียนไว้ว่าข้าวแดง
ก็เลยแยกไว้ต่างหากว่าเผื่อเอาไปใส่นาน้องเติ้ลได้
อันแล้วเอาไว้ข้าวขาวนะ หากพันธุ์ข้าวนี่สิเอามาใหม่ดอก
ซื้อมาบ่
สิไปหาซื้อเอา
พอดีแหละปีสิมาเฮาก็ได้พันธุ์ใหม่
เขียนไว้แล้วนะข้าวขาวนะเอื้อย
เอ้าอ้ายซื้อมาเลยเฮากับมันงามเลยเฮากับมาเอาแนวหั่นเด้
เขาโทน้ำยามาเลย
เราไม่ต้องลงทุน
โทน้ำยามาได้เขานะ
เฮ็ดน้องสลา
ออกเบิด
ของแค่กำไรล้วน
แบบว่ามันบ่ได้ติดโลกได้เขานะเขา
กำไรล้วนๆ
โอ้ยแค่กูก็ได้มาเห็นอันนี้เห็นแต่บักมี่
สอบเป็นสอบ
ลูกมึงก็ไม่ธรรมดา
บ่ได้ธรรมดาไข่ละบอนบ่ขึ้นกองเพื่อง
ลงมาลงมาลงมา
กิ่งลงหันได้เนาะอืม
มานี่
เอ้าหมอมี่เด้เขาอยู่ตกรถไถ
นี่นะ มึงจ้างให้กูกูจะไปเขียน
บัว
ฮะ
สามสอบ
งานล้างขวัญ
โอ้ยนี่นานี่เอาสอบได้ก็ได้
ไล่ก่อนประชา
เพราะมันเขา
เออเอาไว้โลดสามสอบ
เดี๋ยวไปอำเภอ
สอบหนึ่งกระตกได้อยู่สองตา
เออ จองตาน่ะกระดำปานใด
เออ แม่นสิเอาไว้บางทีก็สิใส่คือเก่าหั้นแหละ เอ้าอยู่หน้าลุ่มเฮามันได้ข้าว
มันงาม
ก็ยังงามคือเก่าอยู่ใส่มาเท่าใดปีเนี่ย
มันก็แก่เมื่อวานนี่นั่นตะหล่นตะหล่นกับบ่แล้ว
หนาก็หนา
ให้แล้วโลดเฮ้ยให้แล้วโลดบ่ได้เบิดเนาะละบ่าว
เออ
ว่านนี่
ว่านี่ให้ละโลด
มันหนาคันฝนมาแบบตลอดแฮ่งก็คักแล้วคันมันบ่มีหญ้าแฮ่งก็สิได้กว่านี้
เดี๋ยวจะตรงนั้นนะ
โอ้ยมันลุกตั้งแต่ให้ข้อของกับมันให้นั่นแล้ว
70เท่าใดเกาะ
77 77เฮ้ย
ถ้าบ่รวมเขาอันนั้นก็75
กีฬาช่องสอบเข้าบ่ไหลเอา
77
เอาแต่ 75
อ๋อแต่อีเนี่ยงานบุญหลายยังสี่สอบครึ่งเลย
77 สอบ
ว้าย
คันร้อยสอบไปหกสอบมัน
เอาก็เลือกเสาหาสอบนะเขาก็เอาสอบเพิ่งเสาหาสอบนะ
ห้าม
แม่น ตัวปลายมันน่ะ
ก็เป็น6สอบ ไอ้มอดเอ้ย
เขาเบิ่งมัด บ่ว่ามันทีๆเขาว่าได้อยู่
สมมติว่าของเจ้า 80 สอบนะเขาก็เอา
ก็ยังบ่ดีใจ
หา ดีแล้วค่ะ
พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ดีใจคือเก่าเครียดเรื่องอัน
เขาก็เอาหาสอบเจ้าก็เหลือแค่ ถ้าเป็น15เขาก็เอาหาสอบหาสอบครึ่ง
เสียเงินให้ตำรวจเมื่อกี้นี่ โอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
คณะอาลาด
ขอบอกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามตลอดทั้งซีซั่นของการทำนาเนาะ เจอกันใหม่ปีหน้าพี่น้องจ๋า
ให้บ่ยาวเนาะ
เนาะ
ให้ยาว
แล้วขึ้นไปในเล้านะจักสอบอะไรอีเอื้อย
ถ้าแม่ว่าใส่ข้าวขาวสิละลายกว่านี้บ่อยากหาหน้าอาลาเนาะ
แม่นร้อยแล้วสิ
ฮะ ขึ้นไปในแล้ว70
100แล้ว
80กับอีก20พอดี100
อืม
พี่ปั๊มลงปั๊มลงปั๊มลง
ก็นี่ก็ 70 พอดี 170
ให้หน่อยนะเลยว่า
ได้ก็ได้
ก็เหลือกินอยู่ดอก
ได้ขายอีก
พี่โนโน
บัตรที่ลงหน้าได้ขายอีก
เดี๋ยวจะนอนนี่ตามมานี่
โอ้ยลงหน้ากับแม่น้องวัดมากินคือเก่าเลยเนาะ
มึงก็เลือกเอา
แล้วว่าเพื่อนบัตรที่ลงหน้าได้ขายอีก172
เขียนโลด
เหยียบมือน้องด้วยลูกไอ้มี่
ข้าวขาวเขียนว่าข้าวขาว
โอ้ยขี้งัวพี่ลูกมานั่งพี่ ไก่น้อยเอ้ยพี่
ไว้โลดเอาไว้ใส่คือเก่าหั่นแหละ
สามสอบเอ้ยเอ้ยเอาไว้ลูก
อืม
เขากลางเขาขาวเนี่ย
นำมันสิหายากเนาะ
โอ้ยหัวซักอันนี้นะ
ไม่ก็ ทำเนาะ ตัว เอากระสอบมาตัก
ซื้อไว้ให้กระปุกว่าไง หนูไปไหนมา
ไปหาหมอ
จริงไปซื้อยาให้น้อง
ก็ดีว่าไปหาหมอ
ยันเสร็จแล้วนะคะข้าวปลูกเรา
แม่นครับปลูก ปีสิมา วนเวียนอยู่ที่นี่แหละ มาให้น้ำนา
ซาโดปีนี้
ครอบครัวของน้องมอสมาซอย
240
200 กว่า 204
ถึง300เลยนะทำนาตั้งสี่
ได้240
ห่อ300ซ้ำอ่าวเอ้ย240
ครับ
ไม่คุ้ม